สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะมาเรียนเรื่องอาชีพในฝันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ อาชีพในฝัน เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าอาชีพไหมคะ อาชีพหมายถึงการทำงานในลักษณะต่างๆค่ะ ซึ่งทำให้เราได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินกลับคืนมาให้เราค่ะ และการที่เราจะทำอาชีพอะไรนั้น เราจะต้องอาศัยแรง อาศัยความรู้ ทักษะต่างๆ รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ในการประกอบอาชีพนั้นๆ ด้วยนะคะ ในสังคมเรานั้นมีอาชีพต่างๆ มากมายค่ะ เรามาเรียนรู้อาชีพแรกกันเลยค่ะ อาชีพแรกคืออาชีพคุณครูค่ะ คุณครูทำหน้าที่ในการสอนหนังสือให้กับเด็กๆ เด็กๆ จะได้มีความรู้และทักษะต่างๆ ในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าค่ะ ต่อมาเป็นอาชีพตำรวจค่ะ คุณตำรวจจะคอยช่วยเหลือเราเวลาที่เราได้รับอันตรายหรือเกิดภัยต่างๆค่ะ นอกจากนั้นคุณตำรวจยังคอยจับผู้ร้ายด้วยนะคะ ต่อไปอาชีพคุณหมอค่ะ คุณหมอจะเป็นผู้วินิจฉัยโรค เวลาที่เราไม่สบายและรักษาเราให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆค่ะ อาชีพพยาบาลค่ะ คุณพยาบาลจะคอยวินิจฉัยโรคเบื้องต้นเวลาที่เราไม่สบายและไปหาคุณหมอนะคะ นอกจากนี้คุณพยาบาลก็จะคอยฉีดยาให้กับเราด้วยค่ะ อาชีพบุรุษไปรษณีย์ค่ะ บุรุษไปรษณีย์คือคนที่ทำหน้าที่รับส่งจดหมาย และสิ่งของต่างๆ หรือที่เราเรียกว่าพัสดุจากผู้ส่งไปยังผู้รับนั่นเองค่ะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้า หรืออาชีพค้าขาย คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการจำหน่ายหรือขายสินค้าประเภทต่างๆ ให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ อาชีพทหาร ทหารจะคอยปกป้องประเทศชาติของเรา ไม่ให้ประเทศชาติอื่นมารุกรานประเทศของเรา คอยดูแลความสงบสุขในประเทศของเราค่ะ อาชีพนักดับเพลิงค่ะ นักดับเพลิงจะคอยดูแลดับไฟเวลาที่เกิดไฟไหม้ในสถานที่อาคารบ้านเรือนต่างๆค่ะ อาชีพนักวิทยาศาสตร์ค่ะ นักวิทยาศาสตร์จะเป็นผู้คอยคิดค้นทดลองวิจัยสิ่งใหม่ๆค่ะ อาชีพกุ๊กหรือเชฟค่ะ จะเป็นผู้ที่คอยทำอาหารในร้านอาหารต่างๆ ให้เราได้รับประทานค่ะ ต่อไปเรียกว่าอาชีพนักบินค่ะ นักบินก็คือคนที่คอยขับเครื่องบิน รับส่งผู้โดยสารไปยังสถานที่ต่างๆ ด้วยความปลอดภัยค่ะ ต่อมาเป็นอาชีพที่เด็กๆ อาจจะเคยเห็นและคุ้นเคยค่ะ นั่นคืออาชีพชาวนาค่ะ ชาวนาคือคนที่ทำหน้าที่ในการเพาะปลูกข้าวนั่นเองค่ะทำให้เด็กๆมีข้าวไว้รับประทานค่ะ ร่างกายของเด็กๆก็จะแข็งแรงและเติบโตด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาชีพอื่นๆ อีกมากมายค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยเห็นและรู้จักอาชีพอะไรบ้างเอ่ย โตขึ้นเด็กๆ อยากทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ เพราะอะไรถึงอยากทำอาชีพนั้นๆเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอคำตอบมาบอกคุณครูทางช่องทางไลน์ห้องเรียนของเราด้วยนะคะ